รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีครับท่านผู้ชม รายการกีฬาดีสัปดาห์นี้มีข่าวสารที่จะมาอัปเดตวงการกีฬา และเรื่องราวสุด special ที่จะมาบอกเล่าให้แฟนๆได้รับชมกันครับ โปรสมาร์ท ชยุทธพล คว้าแชมป์ Thailand Open ครองถ้วยพระราชทาน รัชกาลที่ เก้า น้ำมันอพอลโล จัดกิจกรรมฟุตบอลคลินิก สานฝันเด็กไทย วันนี้กีฬาดีจัดให้ครับ กีฬาดี Special สนับสนุนโดย สมาคมกีฬากอล์ฟแห่งประเทศไทย ในพระบรมราชูปถัมภ์ร่วมกับ All Thailand Golf Tour และบริษัท เอ็ม บี เค จำกัดมหาชน ร่วมกันจัดการแข่งขัน กอล์ฟอาชีพรายการใหญ่และเก่าแก่ที่สุดของประเทศไทย Thailand Open ครั้งที่ ห้าสิบสอง แมตช์ปิดฤดูกาล All Thailand Golf Tour สองพันยี่สิบสี่ ชิงถ้วยพระราชทานพระบาทสมเด็จพระบรมชนากาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดช มหาราช บรมนาถบพิตร พร้อมเงินรางวัลรวม ห้า ล้านบาท โดยผลการแข่งขันในรอบสุดท้าย โปรสมาร์ท วัย ยี่สิบแปด ปีจากเชียงใหม่ออกสตาร์ทด้วยการตามหลังผู้นำร่วม หนึ่ง สโตรก ก่อนทำเพิ่มอีก ห้า อันเดอร์ จาก ห้า เบอร์ดี้ แซงคว้าแชมป์ที่สกอร์รวม ยี่สิบ อันเดอร์ ในแมตช์ปิดฤดูกาล All Thailand Golf Tour สองพันยี่สิบสี่ จึงทำให้โปรสมาร์ทขยับขึ้นมาจบที่ เจ็ด ในอันดับเงินรางวัลสะสมที่จำนวน แปดแสนแปดหมื่นแปดพันหกร้อยแปดสิบ บาท จากการเล่น สิบสอง รายการ ทางด้านโปรนิว นิวพอร์ต ลาภาโลดกิจ ผู้นำร่วมหลังจบรอบ สาม ได้รองแชมป์ที่สกอร์รวม สิบเก้า อันเดอร์ ถึงแม้โปรนิวจะพลาดการคว้าแชมป์ สอง สัปดาห์ติดต่อกัน ก็เพียงพอที่จะทำให้นิวพอร์ตคว้าตำแหน่งนักกอล์ฟมือหนึ่งของ All Thailand Golf Tour สองพันยี่สิบสี่ ด้วยเงินรางวัลสะสมจำนวน หนึ่งล้านหนึ่งแสนสามหมื่นสองพันเจ็ดร้อยสามสิบสาม บาท จากการเล่น สิบสอง รายการ ดอกเตอร์ธนศักดิ์ วหาวิสาร กรรมการบริหารบริษัท น้ำมันอพอลโลไทยจำกัด สานฝันเด็กไทย จัดกิจกรรมฟุตบอลคลินิก ซึ่งถือเป็นส่วนหนึ่งของโครงการ Journey of Dream ปันพลังใจสู่อนาคต ณ โรงเรียนวิเศษชัยชาญ ตันติวิทยาภูมิ จังหวัดอ่างทอง โดยมีโค้ชณัฐพร พันฤทธิ์ อดีตกัปตันทีมชาติไทย และทีมงานผู้ฝึกสอนมืออาชีพ โดยมีนักเรียนที่ชื่นชอบกีฬาฟุตบอลจาก เจ็ด โรงเรียน จำนวน สี่สิบ คนเข้าร่วมการฝึกอบรมในครั้งนี้ เพื่อมอบโอกาสให้เยาวชนในการเสริมสร้างประสบการณ์และเรียนรู้เทคนิคในการเล่นฟุตบอลที่มีมาตรฐาน เพื่อเพิ่มทักษะแก่นักกีฬาฟุตบอลในพื้นที่ เพื่อเรียนรู้ที่จะเดินตามความฝันแบบมีเป้าหมาย และมีระเบียบวินัย และยังได้มอบรองเท้านักเรียนจำนวน หนึ่งร้อย คู่ ให้กับเด็กนักเรียนที่ขาดแคลนในพื้นที่ โดยนักเรียนที่มารับรองเท้าและถุงเท้า มีด้วยกันสองโรงเรียน คือ โรงเรียนวัดไผ่วง และโรงเรียนวัดต้นทอง ซึ่งในการมอบรองเท้าครั้งนี้ เป็นไปตามโครงการก้าวไปด้วยกัน ที่ทางบริษัทน้ำมันอพอลโลไทยจำกัด ได้จัดขึ้นตั้งแต่ช่วงต้นปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด